ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม มีพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากได้ ผานหัวหมูครับ แล้วก็อยากได้ร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็สาลี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้เลยครับ แต่ผมพามาดู ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบก่อนเลยครับนี่ พี่เขาบอกว่าอยากได้ อยู่พะเยาเนาะอยากได้เขาถามว่าส่งหรือเปล่าครับโอ้อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ถ้าพี่ผ่านมาแถวแม่ทรงแม่สอดก็เข้ามาดูได้ครับ แถวเลยมาทางพบพระเนาะหาไม่ไกลครับ แต่ว่าถ้าให้บริการส่งนี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าเฮียจะส่งหรือเปล่าครับเพราะว่าเนาะส่วนมากจะมาซื้อหน้าร้านครับนี่ คน โอ้อยู่ไกลเหมือนกันครับยังมาซื้อครับแถวอีสงอีสานก็มานะครับ โซนภาคอีสานครับขึ้นมาซื้อเองนะครับสองชุดสามชุดครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้แบบละเอียดหน่อยครับเพื่อเป็นการตัดสินใจให้พี่เนาะ จะได้ว่าสวยไม่สวยถ้ามาแล้วจะได้ไม่ผิดหวังครับแต่ตัว ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังมีอยู่ครับยันมาครับนี่ มีสองเครื่องนะครับนี่ ตัวนี้เครื่องนี้แต่งครับ แต่งเต็มครับตัวนี้ครับไฟออกท่อครับ ไปใส่รถเกษตร หรือไปใส่ ย่ำนงย่ำนานี่สบายสบายแล้วครับตัวนี้ครับนี่ บอกเลยคันเร่งแตะหน่อยเดียวครับแตะเป็นมาแตะเป็นมาครับนี่ตรงนี้ครับ ตัว ตัวนี้ ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นถ้วนครับนี่ราคามาต่อรองครับ ถ้ามาซื้อทางร้านนี้มีรับประกันหกเดือนให้ด้วยนะครับนี่รับประกันหลังการขายครับไม่ใช่ว่าขายไปแล้วแบบ ไม่ดูแลนะครับนี่ยังมีรับประกันให้ด้วยครับนี่คุ้มแน่นอนครับมาซื้อร้านนี้ครับ อีกตัวจะนี่ตัวนี้ครับ จะเดิมๆหน่อยครับนี่ สีทรงสีสันครับตัวนี้ถ้าใครชอบเดิมๆก็ตัวนี้ได้ครับนี่ ถ้าใครชอบแต่งเนาะ คันนี้เลยครับแต่งครับเต็มสูบครับนี่ประมาณนี้เลยครับสวยๆครับ คลิปก่อนๆโน้นครับคลิปเก่าๆผมรีวิว สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงอยู่ครับเครื่องนี้ครับไฟออกท่อเลยครับตัวนี้ครับนี่ รับประกันครับไม่ไอไม่ดันครับ นี่ใช้งานปกติทุกอย่างครับนี่ตัวนี้เดิมครับแต่ท่อใหญ่หน่อยครับ นี่ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับแรงอยู่แล้วครับแรงจัดเลยครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ส่วนต่อมาถ้าอยากได้ ตัวนี้ก็ยันมาเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นร้อยยี่สิบครับ มาเห็นอีกตัวครับนี่ตัวนี้เดิมนะครับนี่ น่าจะยังไม่ได้เช็คครับนี่ถ้าใครจะมาซื้อตามสภาพ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเฮียจะขายหรือเปล่าครับแต่ตัวนี้นี่สีสันนี่เดิมบางแน่นอนครับนี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวสวยๆแจ่มๆครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ ครับนี่ตัวนี้เลยครับ มีไฟมุมด้วยครับสวยมากครับ ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ นี่ย้ำราคาอีกรอบครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยครับ นี่ที่ผมรีวิวนี่ยังไม่มีเจ้าของสักเครื่องนะครับนี่โสดทุกเครื่องครับนี่ประมาณนี้ครับ สวยมากครับจอดในร่มนะครับไม่ได้จอดตากแดดครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูรอบๆให้ชมครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ผมพามาดูจากด้านหน้าเข้าข้างในครับว่าจะเยอะขนาดไหนครับส่วนตรงนี้หน้าหน้าร้านนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ชุดห้าชุดครับ ส่วนข้างในครับประมาณนี้เลยครับ ใครอยากได้ก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับโสดทุกคันครับนี่ สวยครับ ประมาณนี้เลยครับส่วนตัวนี้ร้อยหกสิบนะครับนี่ใหญ่ๆเออตัวนี้ร้อยหกสิบเออร้อยหกสิบครับ แค่เครื่องข้างในโอ้คนละตัวกันครับตัวนี้เข้าใหม่ครับนี่ เออตัวนี้เข้าใหม่ครับยันมา ที เอฟ ร้อยหกสิบอีกตัวอยู่โน่นครับนู่น โอ้ตัวนี้เข้าใหม่ครับสวยๆเลยครับนี่ น่าจะเช็คความพร้อมแล้วครับไม่ไอไม่ดันครับรับประกันหกเดือนเต็มครับ นี่สวยมากครับ ใครที่มีโครงรถการเกษตรอยู่นี่ ถ้าไม่มีเครื่องนะครับนี่ ยังมีโครงอยู่ ดูคลิปนี้แล้วก็มาจัดไปใช้งานได้เลยครับนี่ผมแนะนำเลยครับรถเกษตรครับนี่ เอาร้อยหกสิบไปเลยครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยสบายๆครับลากมันลากอ้อยลากข้าวโพดครับออกสวนออกไร่ครับบอกเลยว่าโอ้โหจบแน่นอนครับถ้าตัวนี้ครับตัวนี้ ที เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบ แอล ครับนี่ สวยๆใหญ่ๆครับยันมาครับ รู้ๆกันอยู่เนาะว่าความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงแน่นอนครับยันมาครับ แรงแน่นอนครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับทวนราคาอีกรอบนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับนี่ ส่วนใครที่ชอบ คูโบต้าครับก็มีให้เลือกให้ชมเยอะเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็น แซด ที ครับหนึ่งห้าห้านะครับนี่ ตัวนี้ แซด ที หนึ่งห้าห้าครับนี่ดูครับกล่องใสๆเลยครับอันนี้คือเช็ครั่วเช็คซึมเช็คระบบทุกอย่างครับซื้อออกไปจากร้านนี่ใช้งานได้ทุกคันครับนี่ ตอนนี้ แซด ที หนึ่งห้าห้าใครอยากได้เนาะ ราคาไม่แรงครับจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทครับ สามหมื่นแปดพัน บาทครับสวยๆครับไม่ไอไม่ดันรับประกันเหมือนกันครับหกเดือนครับนี่ ส่วนใครที่ชอบ อี ที ครับ รุ่นเก่าๆหน่อยเก่าแต่เก่าครับแต่ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ อี ที เก้า เก้าจุดห้า ครับเก้าแรงครึ่งนั่นแหละครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ส่วนนี้ก็ตัวร้อยสิบครับ อันนี้ก็ร้อยสี่สิบครับ อันนี้ก็ร้อยสิบครับ อาร์ ที ร้อยสิบพัดครับ ตัวนี้ก็ นิยมไม่แพ้กันครับ แถวนี้ครับนี่ตัว อาร์ ที ร้อยสิบ ก็ขายดีเหมือนกันครับ ก็จะมีตัว ร้อยเนาะที่ว่าเป็นที่นิยมครับร้อยร้อยสิบร้อยยี่ประมาณนี้แหละครับ ไม่เกินนี้เท่าไหร่ครับ ถ้าใครจะเอาไปปั่นนงปั่นน้ำ นี่ก็ผมแนะนำตัว อาร์ ที ร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะว่าแถวนี้เอาไปใช้เยอะมากครับ ปั่นทั้งวันทั้งคืนนะครับ เครื่องไม่มี drop แน่นอนครับตัว อาร์ ที ร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็ตัว อาร์ ที หนึ่งห้าห้า เนาะใช้ดีมากครับ จากผมถามจากประสบการณ์คนที่ใช้มาเนาะ สตาร์ทเครื่องทั้งวันทั้งคืนครับรถลุยรถผักครับโอ้ รถมันอลูครับโอ้ใช้คุ้มจริงครับนี่ สุดยอดครับผ่านครับการันตีนะครับตัวนี้ครับ อาร์ ที ร้อยสี่สิบ ครับ ตัวนี้ อาร์ ที ร้อยสิบ นี่ก็ จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทครับ สองหมื่นหกพัน บาทครับนี่ราคานี้เลยครับนี่สวยๆครับ ตัวนี้อีกตัวครับนี่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ตะแกรงข้างครับ แต่เช็คเรียบร้อยแล้วครับนี่พร้อมใช้ครับ ถ้าใครอยากได้ อาร์ ที ร้อยสี่สิบ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับเยอะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับ สามหมื่นสามพัน บาทครับนี่สวยๆแบบนี้เลยครับไม่ไอไม่ดันพร้อมใช้งานปกติทุกอย่างครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นพวก อี ที ครับ ก็จะมีแปดแรง เก้าแรงครึ่งและสิบเอ็ดแรงครับ คูโบต้าจะมีประมาณนี้นะครับ จะมีอยู่แปดแรง เก้าจุดห้า และสิบเอ็ดแรงครับ ราคาจะต่างกันไปนะครับ ตัวแปดแรงจะอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทครับ อยู่โซนนี้ครับ หมื่นสี่พัน บาทครับ ส่วน อี ที เก้าจุดห้า จะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ ส่วนสิบเอ็ดแรงจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับ สองหมื่นสองพัน บาทเนี่ย มาเลือกดูได้ครับ ส่วนใครอยากได้ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้า ก็มีหนึ่งเครื่องนะครับ ยังพอให้เลือกอยู่ครับ จะอยู่ที่ สองหมื่น ถ้วนครับ สองหมื่น บาทนะครับนี่ ตัวนี้เลยครับ สองหมื่น ครับ ส่วนตัวนี้ ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า ยันมาเนาะ ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า ครับ หนึ่งหนึ่งห้า จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับ ตัวนี้จะมีอยู่ สองสาม เครื่องให้เลือกครับ มาเลือกมาชมได้เลยครับ ส่วนตัวนี้นี่ เข้ามาแบบนี้เลยครับ เดิมๆนะครับนี่ ถ้าใครอยากได้เดิมๆไม่ทำสีก็มาคุยกับเฮียได้ครับ จัดได้ทุกอย่างนะครับ อยากได้ตัวไหน ยังไงก็เนาะ มาคุยกันได้ครับนี่ ส่วนสีสันนี่ผมว่าล้างออกมานี่โอ้โหสวยแน่นอนครับ สภาพเดิมๆนะครับ เช็ครั่วเช็คซึมหน่อยเนาะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำครับโอ้โหแจ๋วแน่นอนครับ ดูครับสีสันครับ เดิมบางครับนี่ยันมา ที เอฟ ร้อยห้าสิบครับสี่หมื่นถ้วนครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก อี ที ครับร้อยสิบสวยครับตัวนี้ครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นร้อยสิบครับร้อยยี่สิบครับ ตัวร้อยยี่สิบนี่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับนี่ ไอไม่ดันใช้งานปกติทุกอย่างครับ ตัวนี้สองหมื่นหกครับ ตัวนี้จะเป็นร้อยสิบครับสิบเอ็ดแรงครับตัวนี้สวยครับโอ้ครบเซตเลยครับมีกั้นข้างหลังด้วยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ครับนี่ตัวนี้ ยันมา ที เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ครับสี่หมื่นถ้วนครับทวนราคาอีกรอบนะ ตัวนี้ ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับนี่ นี่อันนี้ก็ร้อยสิบครับส่วนตัวนี้ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบครับโอ้ยร้อยสิบครับขออภัยครับนี่ ร้อยสิบครับเพลินไปหน่อยครับนี่ แซด ที หนึ่งร้อยสิบพัดครับ สองหมื่นแปดพันบาทครับนี่ตัวนี้ก็ร้อยสิบนะครับนี่ ส่วนตัวนี้ก็ร้อยสิบครับสีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่ายังใหม่อยู่ครับ ส่วนตัวนี้ร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นสามพันบาทครับสีสดมากครับสามหมื่นสามพันบาทครับนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็น ร้อยยี่สิบครับเออยันมาร้อยยี่สิบ คลิปก่อนโน้นมีพี่ เอฟ ซี ถามผมมาอยู่ครับว่าอยากได้ ร้อยยี่สิบเนาะนี่ มีสองเครื่องนะครับสวยมากครับ ที เอฟ ร้อยยี่สิบครับ ที เอฟ ยันมา ที เอฟ ร้อยยี่สิบ ดี ไอ ครับสวยมากครับนี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับนี่หนึ่งเครื่อง นี่อีกหนึ่งเครื่องครับนี่ ส่วนตัวร้อยนี่โอ้โหทำไม่รอลูกค้าเลยครับนี่ประมาณนี้เลยครับ สองหมื่นสี่พันบาทครับหนึ่งสองสามครับมาเลือกเอาได้ครับนี่ ส่วนใครอยากได้ราคาถูกโดนใจครับประมาณนี้เลยครับ อาร์ ที ร้อยครับแล้วก็โครงกระทิงแดงครับนี่ บอกเลยชุดนี้นี่ราคาเบามากครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกยางครับพวกโครงตัวนี้น่าจะชุดละประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ยางใส่ข้างหลังครับสาลี่ครับน่าจะใช่ครับสวยๆครับ ตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทครับเครื่องนะครับ อาร์ ที ร้อยครับส่วนโครงนี่จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ สองหมื่น สองหมื่นสี่ ห้า สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับนี่ ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้สองหมื่นสี่ตัวนี้ หมื่นสาม สามหมื่นสามสี่สามหก สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับนี่ น่าจะราคาประมาณนี้ครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แรงเหมือนกันนะครับนี่โค้งโค้งครับ แต่ติดความสวยเนาะก็ รุ่นนี้ก็จะแบบเออไม่เหมือนตัวสยามพัฒน์เนาะก็จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เบิกมุงเบิกใหม่ให้หมดนะครับ มือบงมือเบรกครับ ผมว่าถูกนะครับหมื่นหมื่นสามพันบาทครับเนี่ย ราคาหนึ่งหมื่นบาทนี่ใช้คุ้มเลยครับ ไปเข็นมันเข็นอ้อยเข็นข้าวโพดเข็นยางเนาะ ตัวนี้เช็คเฟืองเช็คอะไรให้หมดนะครับ คือ พร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วแบบแบบเออ ทำสีเฉยๆไม่ได้เช็คข้างในครับ เช็คให้หมดนะครับเนี่ย โครงหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับนี่ ตัวนี้ทำสีใหม่แต่ไม่มีผุนะครับนี่ ดูเลยครับ ไม่ได้ผุนะครับ ไม่มีผุเลยครับ ใช้งานได้ปกติครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ ตากระทิงแดงครับนี่ ถ้าใครงบนงงบน้อยลงมาก็ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งเดินหน้าสองเดินหน้าสามถอยครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่นี่ประมาณนี้เลยครับ สีสันครับ ดูเลยครับ ไม่มีไม่มีสนิมไม่มีผุนะครับ นี่ เป็นสนิมอยู่แต่ไม่ได้ผุนะครับทำสีใหม่ก็โอแล้วครับ นี่ นี่ดูโครงดูคานครับ สวยครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ผมถึงไหนแล้วครับ ส่วนนี้จะเป็นร้อยยี่สิบครับ นี่ ร้อยยี่สิบสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ นี่ร้อยร้อยยี่สิบสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ส่วนตัวนี้ร้อยนะบอกราคาไปแล้วครับสองหมื่นสี่พันบาทครับ ส่วน อาร์ ที หนึ่งสองห้าครับคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสองห้าครับ หนึ่งสองห้าที่อยู่ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับ นี่ตัวนี้เลยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้าครับ ยันมาเนาะ หนึ่งหนึ่งห้า สองหมื่นสองครับ ส่วนตัวนี้พี่ใหญ่ครับร้อยหกสิบครับสี่หมื่นห้าพันบาทครับ ตัวนี้สีส้มสวยมากครับ อาร์ ที ครับคูโบต้า อาร์ ที ร้อยสิบครับสองหมื่นหกพันบาทครับ ส่วนตัวนี้ก็ร้อยสิบครับโอ้สวยมากครับ ตัวนี้ก็ร้อยสิบครับนี่ใส่ตรงข้างหลังนี่สวยมากครับ ส่วนใครอยากได้ อาร์ ที เนาะหนึ่งหนึ่งห้าครับ ยังพอมีให้เลือกอยู่ครับมีหนึ่งเครื่องนะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับนี่ สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับส่วนตัวนี้ก็เช็คระบบเรียบร้อยครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ดี ไอ ครับนี่สามหมื่นสามพันครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น แซด ที หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าครับ สามหมื่นแปดพันบาทครับนี่ตัวนี้ก็ แซด ที หนึ่งห้าห้าเหมือนกันครับสามหมื่นแปดพันบาทครับนี่ ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบครับมีให้เลือกครับโอ้โหโซนนี้น่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเครื่องนะครับใครอยากได้ก็ มาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับยังโสดอยู่ทุกคันทุกเครื่องนะครับนี่ ทำไว้รอลูกค้าแล้วครับนี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาให้เสียเวลาครับมานี่ได้แน่นอนได้ตัวแน่นอนครับนี่ประมาณนี้เลยครับสวยๆทั้งนั้นครับนี่ ไม่โกหกไม่จกตานะครับสภาพ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของรถมือ มือสองเนาะผมว่าสภาพนี้ก็หายากเหมือนกันครับสวยขนาดนี้ ราคาโดนใจแน่นอนครับเดี๋ยวผมพาไปดูเป็นชุดครับ อันนี้ไล่ตั้งแต่ผ่านพงผ่านไถก่อนเลยครับนี่สองพันห้าร้อยบาทครับนี่ ซื้อไปใช้ลืมเลยครับนี่ ใบใหม่นะครับนี่นี่ ดูใบก็ได้ครับ สองพันห้าร้อยบาทนะครับนี่ทำไม่รอลูกค้าแล้วครับนี่หน้าร้านก็จะเจอผานผานครับ น่าจะเป็นประมาณสิบ ยี่สิบกว่ากว่าครับส่วนผานบุกเบิกเนาะ ที่ พี เอฟ ซี ถามผมมาเนาะมีอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ครับ ลูกค้ามาเอาแล้วครับนี่ เดี๋ยวถ้ามีเข้ามาใหม่ยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวอีกรอบเนาะผานบุกเบิกครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับพี่มีแต่พวกผานนี่ แล้วก็คาดครับคาดจะอยู่ข้างหน้านู่นครับ นู่นคาดครับเต็มครับนี่นี่คาดครับนี่ ก็จะมีผงมือผานมีคาดเนาะตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับนี่สวยๆทั้งนั้นครับ ทำทรงทำสีให้แล้วนะครับนี่ไม่ต้องไปทำอะไรครับซื้อไปซื้อไปใช้ลืมเลยครับ ส่วนนี้จะเป็น เก้าจุดห้า ครับแล้วก็โครงกระทิงแดงครับนี่สวยเหมือนกันครับ โครงกระทิงแดงนี่จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับโอ้สวยมากครับสภาพนี้โอ้โห หายากจริงครับนี่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับนี่มาเอาไปใช้งานได้เลยครับส่วนเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ อี ที เนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับนี่ เอาไปไถนงไถนาลากสาลี่ครับบอกเลยว่าโอ้โห สุดแน่นอนครับนี่ นี่สวยไหมครับนี่ สวยมากครับ ส่วนถ้าใครยังไม่พอใจเนาะยังไม่สวยพอครับนี่ผมแนะนำตัวนี้เลยครับตาช้าง เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ ครับนี่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับสวยมากครับ ส่วนเครื่องนี่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับนี่สภาพประมาณนี้เลยครับ อันนี้สวยแน่นอนครับ คือที่สุดแล้วครับใหม่สุดแล้วครับนี่ตัวนี้ครับ ถ้าใครยังงบยังไม่ถึงเนาะ ก็ มีถูกลงมาอีกครับ มี เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ครับสยามคูโบต้าครับตัวนี้ สองหมื่น ถ้วนเลยนะครับนี่ สองหมื่น ถ้วน ส่วนเครื่องนี่ หมื่นสี่พัน ครับ นี่ถ้าใครไม่ชอบเครื่องนี้ก็ยกเครื่องไหนขึ้นได้หมดครับมาเลือกเอาได้ครับนี่ยังโสดอยู่ทุกเครื่องครับมาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับนี่ นี่ ชอบโครงนี้แต่ชอบเครื่องข้างในก็ใส่ให้ได้หมดนะครับนี่ ขอให้ลูกค้ามาเลือกเอาครับนี่ถูกใจค่อยซื้อเนาะ แวะเวียนมาดูได้ครับนี่ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับนี่เพราะว่าเฮียใจดีอยู่แล้วครับมาพูดมาคุยกันได้ครับนี่ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่มีรถถุงรถไถใช้สาลี่ครับอย่าลืมร้านเจริญยนต์การเกษตรนะครับบ้านห้วยนกแลครับ สินค้าราคามือสองราคาถูกครับสวยโดนใจแน่นอนครับนี่ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งสองห้า ครับ ตัวนี้ จะเป็นเครื่องที่ว่า ก็แรงระดับหนึ่งครับก็แรงเหมือนกันครับแรงกว่าร้อยยี่สิบครับหนึ่งสองห้าครับตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ ส่วนโครงนี่สองหมื่นแปดพันบาทครับนี่ประมาณนี้เลยครับนี่ ตัวนี้ก็เก้าสิบครับนี่เก้าสิบแล้วก็โครง ตาช้าง เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ ครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่สองหมื่นถ้วนพอดีนะครับ อาร์ ที ครับ อาร์ ที เก้าสิบครับสองหมื่นถ้วนพอดีเลยครับนี่ส่วนโครงที่สองหมื่นแปดพันบาทครับนี่ ส่วนพวกอารมณ์อะไรครับปั๊มน้ำครับมีเยอะนะครับนี่เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ชมครับเผื่อพี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้สินค้าชิ้นไหนเนาะ เป็นพิเศษพิเศษครับ นี่ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับอยากได้ตัวไหนเนาะ สินค้าชิ้นไหนแบบเผื่อเห็นแวบๆครับผมจะได้มารีวิวให้เลยครับโซนนี้พวกก็จะเป็นพวกปั๊มน้ำอะครับนี่ ติดเครื่องรถไถนะครับไม่ใช่เครื่องยนต์ครับนี่มีแบบใหม่แล้วครับกำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวเสร็จผมรีวิวให้ชมครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาเข้าดูข้างในครับ ส่วนเดินเข้ามาประตูก็จะเห็นนี่ก่อนเลยครับตัว อาร์ ที ร้อยพัดเนาะนี่สวยๆแบบนี้เลยครับ จะเป็นล้อเหล็กนะครับนี่ส่วนมากครับก็ไม่ชอบล้อเหล็กก็ล้อยางได้เหมือนกันครับ ไอ้เครื่องนี่สองหมื่นสี่พันบาทครับโครงนี่สองหมื่นครับ นี่ สี่หมื่นสี่พันบาทนะครับชุดนี้ครับมาเอาไปใช้งานได้เลยครับ สี่หมื่นสี่พันบาทครับนี่สวยๆแบบนี้ครับโดนใจแน่นอนครับนี่ โอ้สวยมากครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น ร้อยเหมือนกันครับร้อยเยอะนะครับนี่เพราะว่าแถวนี้นี่ นิยมใช้กันมากนะครับตัว อาร์ ที ร้อยครับสองหมื่นสี่พันบาทครับนี่ส่วนโครงนี่สองหมื่นแปดพันบาทครับนี่ สวยๆแบบนี้ครับโดนใจแน่นอนครับ ตัวนี้ก็ร้อยเหมือนกันครับโอ้มีให้เลือกเยอะครับร้อยครับทำไม่รอลูกค้าแล้วครับ สองหมื่นสี่พันบาทครับ โครงสองหมื่นครับไล่ไปไล่ไปเรื่อยครับตัวนี้ร้อยสิบครับ สองหมื่นหกพันบาทครับ โครงสองหมื่นครับนี่ประมาณนี้เลยครับส่วนตัวนี้สีส้มครับ อาร์ ที ร้อยสิบครับ สองหมื่นหกพันบาทครับโครงสองหมื่นแปดครับผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนครับถ้าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนอีกแถวครับประมาณนี้เลยครับนี่แถวสองนะครับ อาร์ ที ร้อยสิบครับสองหมื่นหกพันบาทครับโครงสองหมื่นบาทครับนี่สวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้อยครับสองหมื่นสี่พันบาทครับ โครงสองหมื่นบาทครับนี่ โอ้เดินเข้าไปไม่ได้แล้วครับ ต้องเดินทางใหม่ครับตัวนี้ร้อยนะครับสองหมื่นสี่พันบาทครับโครงสองหมื่นบาทครับ นี่ตัวนี้หนึ่งสองห้าครับนี่ อาร์ ที หนึ่งสองห้าเนาะคูปต้า อาร์ ที หนึ่งสองห้าครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับนี่ โครงสองหมื่นครับ ตัวนี้ก็แปดแรงนะครับนี่ อี ที ครับ เครื่องน่ารักน่ารักครับไม่หนักมากไม่เบามากครับอืม แต่ใช้งานอึดทนแน่นอนครับ หมื่นสี่พัน บาทครับโครง สองหมื่น ครับ ส่วนตัวโน้นจะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ ครับนี่ เก้าสิบ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับโครงก็ สองหมื่น ชุดนี้ สี่หมื่น บาทพอดีเลยครับถ้วนๆเลยครับ ส่วนสินค้าในร้านก็จะมีประมาณนี้แหละครับนี่ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจเนาะ รถคันไหนหรือเครื่องไหนเป็นพิเศษครับก็คอมมงคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยมารีวิวให้ชมเนาะนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูชื่อร้านครับ คันนี้ก็เห็นเฮียบอกว่าเอามาซ่อมครับ ถ้าขายเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมแน่นอนครับสวยครับไม่มีผุแน่ไม่มีผุนะครับนี่วางเครื่องก็โอเลยครับนี่ระบบไฮ ไฮลงไฮดรอลิกนี่ปกติครับน้ำมันครับนี่แบตยังมีอยู่เลยครับนี่ เดี๋ยวเจ้าของเขาเปลี่ยนยังไงนี่ผมมารีวิวให้ชมครับนี่ ดอกยงดอกยางครับยังเยอะอยู่ครับโอ้สวยครับนี่ ได้สักคันเนาะนั่งขับมีใบมีดข้างหน้าด้วยนะครับนี่ตัวใส่ใบมีดครับสวยครับนี่ นี่ ผมพาไปดูเบอร์โทรชื่อร้านครับส่วนนี้จะเป็น ปั๊มน้ำครับ แบบประหยัดนะครับเนี่ยไม่ใช่ใส่ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะใส่แบบ เครื่องคูโบต้าครับเดี๋ยวผมผมให้ดูคร่าวๆเนาะ เปิดให้ดูครับสวยหรือเปล่าครับนี่ เดี๋ยวก็ปิดไว้เนาะ นี่ดูดูทรงครับ แต่ราคานี่ เฮียยังไม่ได้แจ้งนะครับเพราะว่าทำยังไม่เสร็จเนาะ ก็บอกราคายังไม่ได้ครับแต่ทำเสร็จนี่สวยแน่นอนครับนี่ระบบครับนี่ คิดเองทำเองนะครับนี่เป็นไงครับนี่ งาน ดี ไอ วาย ครับสุดจัดครับนี่ มอลงมอเล่ครับนี่นี่สวยครับอืมร้อยสี่สิบครับ ปั่นน้ำนี่โอ้โหสุดแน่นอนครับตัวนี้ครับ ส่วนเบอร์โทรและที่อยู่ครับนี่ สายชนเจริญการเกษตรครับเครื่องยนต์ราคาถูกที่สุดครับมือสองสภาพดีครับบ้านห้วยลักแลครับอำเภอพบพระจังหวัดตากครับศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับหรือว่า พี พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ รถคันไหนเครื่องไหนเป็นพิเศษหรือสาลงสาลี่เนาะนี่สาลี่ก็อยู่ข้างหน้านะครับนี่ นี่ ก็จะมีหมื่นสามหมื่นห้าครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูสาลี่ก่อนเลยครับ นี่สาลี่ครับเกือบลืมนะครับไปบอก ชื่อเบอร์โทรและร้านนะครับเกือบไปแล้วครับพี่ เอฟ ซี ถามผมมาอยู่ครับว่าอยากได้สาลี่ครับขออภัยด้วยครับเดี๋ยวต่อสักหน่อยครับต่อต่อครับตัวนี้หมื่นสามนะครับนี่ นี่ทรงประมาณนี้เลยครับหมื่นสามครับไม่แหนบนะครับนี่ นี่พื้นครับตัวนี้ทำสีแล้วครับนี่ ฝาทงฝาท้ายไม่มีนะครับนี่ ตัวนี้หมื่นสามครับดูคอครับ หมื่นสามพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับนี่ประมาณนี้เลยครับส่วนข้อครับ นี่ตรงสเปคใครก็มาเอาไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ตัวนี้แหนบนะครับแต่ยังไม่ได้ทำสีครับแต่ตัวนี้สวยมากครับเด็ดครับมีเบรกด้วยครับนี่ที่ใส่หม้อลมเบรกครับ โอ้ยเอาไปไล่ระบบเนาะ โอ้แจ๋วเลยครับคันนี้ครับมีปั๊มบงปั๊มเบรกนะครับไปไล่ใหม่ครับ เฟืองท้ายระบบสายบงสายเบรกครบครับ โอ้สายเบรกด้วยครับ นี่โน่นข้างในโน่นครับ ต่อสายนี่ก็โอแล้วครับนี่ ถ้าทำเสร็จก็จะประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ส่วนเบอร์โทรที่ผมบอกไว้นะครับ ที่ว่า ชื่อร้านและเบอร์โทรครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่สายเบรกครับ โอ้แจ๋วมากครับระบบเบรกครับ โอ้ใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มนะครับเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ดูคอครับ คันนี้สวยมากครับผมแนะนำพี่ เอฟ ซี นะครับถ้าอยากได้เนาะนี่ เอาไปไล่ระบบระบบเบรกสักหน่อยนี่โอ้ผมว่าโอแน่นอนครับนี่ ส่วนตัวนี้ก็หมื่นสามครับไม่แหนบนะครับนี่ ตัวนี้ทำอะไรครับ สภาพประมาณนี้เลยครับนี่ ส่วนตัวนี้ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับประมาณนี้เลยครับนี่สวยๆครับ อันนี้ก็มี แป้นเบรกเหมือนกันครับนี่ น่าจะมีระบบเบรกมาก่อนนะครับเนี่ยประมาณนี้ส่วนมากรถแถวนี้จะมีเบรกเนาะใช้บนเขาบนดอยครับ แต่ส่วนมากเขาจะเอาไม้ใส่ข้างหลังครับ ไม้ใส่อย่างนี้นะครับใส่ตรงไปแล้วก็เหยียบเหยียบข้างหน้าครับ ระบบเบรกแบบโอ้สุดยอดครับ ส่วนรถการกระทรวงเกษตรครับนี่มีให้เลือกให้ชมกันครับ ก็จะมีแสนครึ่งครึ่งแสนปลายๆนะครับประมาณนี้ครับนี่ ส่วนปั๊มน้ำครับยังรอลูกค้าอยู่นะครับ แท่นครับ อันนี้แท่น เครื่องปั๊มน้ำครับมีประมาณ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าอันครับนี่ทำให้รอลูกค้าอยู่นะครับนี่ ส่วนตัวนี้ครับโอ้โหเด็ดมากครับสองเพลาครับ ตัวนี้เฉพาะโครงนี่แปดหมื่นนะครับนี่ แปดหมื่นบาทแต่เป็นโฟวินนะครับนี่ เครื่องนี่ประมาณสี่หมื่นห้าพันบาทครับ ตัวนี้สีเดิมครับนี่เดิมบางแน่นอนครับ ยอดครับใครได้ไปนี่คุ้มครับตัวนี้ครับไม่ต้องทำสีเลยครับนี่ สุดจัดครับนี่ เฮียก็ใช้งานอยู่ครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับส่วนคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับโอ้น่ารักน่ารักตัวนี้จะเป็นเพลาเดียวนะครับ นี่ช่วงล่างรถกระบะครับนี่ประมาณนี้เลยครับ นี่สีเขียวครับ โอ้แหนบอย่างหนาเลยครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ส่วนที่ว่าโครงหมื่นสามก็จะอยู่โซนนี้ครับ นี่ประมาณนี้พวกคาดครับ นี่ประมาณนี้เลยคาดครับสวยๆทั้งนั้นครับนี่โครงคาดครับ นี่ ทำทรงทำสีเรียบร้อยครับ อ๋อนี่ฐานบุกเบิกครับ ผมมาเห็นแล้วครับนี่ แต่ไม่มั่นใจว่าจะขายหรือเปล่านะครับนี่หรือไงครับนี่ อ๋อ เพราะว่าปกติแกทำแบบใหม่เลยนะครับ ขายครับหานบุกเบิกครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าร้านก็จะมีประมาณนี้เลยครับ นี่ ใครชอบก็เนาะอย่าลืมเข้ามาดูได้ครับ ตัวนี้ก็โครงหมื่นสามครับเนี่ย แต่มีโครงเล็กโครงหนึ่งนะครับ เนี่ย ตัวนี้โครงสั้นๆครับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งครับนี่ตัวนี้น่ารักมากครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ นี่ สวยๆครับ ผานรถไถใหญ่ครับ ห้าสิบครับนี่ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับโอ้ลูกค้ามาแล้วครับนี่ มันๆครับลูกค้าเขาเข้ามาแล้วครับยังรีวิวยังไม่เสร็จเลยครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆแฮ็กบ่าวดอยครับ